สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ นี่ก็พามานี่นะครับโรงพักนะครับโรงพัก เพิ่งมาถึงครับมาแต่เช้าแล้วครับ วันนี้ก็อยู่ที่ เอ่อโรงพักแห่งหนึ่งในจังหวัด ไกลเหมือนกันนะครับ ก็มีคดีความนิดหน่อยนะครับ เอ่อเนื่องจากเหตุนะครับเหตุก็ รถชนนะครับ รถตู้ชนนะครับ ชนกับรถพ่วง ชนตำดากรถพ่วงนะครับ เดี๋ยวพามาดูสภาพ ก็คนที่ขับชนนะครับเพิ่งเพิ่งออกจากโรงพยาบาลนะครับ โอ้ยก็เป็นคันนี้นะครับที่ชนท้ายรถพ่วงพี่ชายผมครับ คนขับก็โคม่าครับตอนนี้ก็ออกจากโรงพยาบาลแล้วครับ นี่ ไม่ตายนะครับไม่ตาย ก็สภาพอย่างเห็นเลยครับนี่ต้องใช้เครื่องงัดทางออกเมาไม่เมานี่ไม่รู้นะครับ แต่รถพ่วงวิ่งวิ่งนะครับรถพ่วงไม่ได้จอดครับวิ่งอยู่บนถนนนะครับแล้วเขาก็มาชนดากครับ ถ้า นึกสภาพถ้าเป็นรถจอดครับคิดว่าตายคาที่ครับ อันนี้ขนาดวิ่งต่อวิ่งนะนี่ กลางคืนด้วยครับ เรื่องส่วนเมาไม่เมาอันนี้ยังยังไม่ได้สรุปนะครับว่า เมาหรือไม่ได้เมาโอ้บิ๊กไบค์ครับ อันนี้จะเป็นอะไร M slash หรือเปล่านี่หรือไม่ใช่ หรือรุ่น R อาร์ สิบห้า เหรอ วันนี้นัดเจรจาคดีความครับไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงครับก็เอ่อคนชนเพิ่งเพิ่งออกจากโรงพยาบาลครับก็นัดเจรจาเพราะว่า เอ่อที่จริงรถพ่วงก็เป็นฝ่ายเสียหายนะครับ ก็ดากยุบครับดากยุบ โอ้เป็นรถแก๊สด้วยครับนี่ ท้ายยุบแล้วก็ยางหลังระเบิดคู่หนึ่งเลยครับ นานแล้วครับเรื่องนานแล้วครับ เอ่อ เอฟ ซี ไหนที่ติดตามก็น่าจะรู้ว่าอยู่อำเภอไหนครับ เดี๋ยวรอสรุปผลคดีเนาะอันนี้มาเจรจาเคลียร์อยู่ครับ เพราะว่าเนี่ยครับเหตุเกิดก็ส่วนมากโทษแต่รถบรรทุกโทษอะไรรถใหญ่ รถเล็กไม่เคยผิดคันนี้เต็มๆครับ คันนี้ไม่ผิดครับถูกครับ ชนถูกที่เลยครับ ถ้าเป็นรถจอดก็น่าจะเป็นอีกเคสหนึ่งครับอันนี้รถวิ่งอยู่บนถนนครับ ยังไม่ได้สรุปว่าเมาหรือไม่เมาหรือเป็นยังไง อันนี้ไม่รู้ไม่ทราบสาเหตุเลย เดี๋ยวรอเอ่อคุณหมอตรวจเลือดนะครับเพราะว่า ชนที่แรกก็อาการสาหัสครับ เพิ่งออกจากโรงพยาบาลได้เนาะ โอ้ย เห็นไหมครับเอ่อหลายคนที่ติว่าไอ้ตัวเก่าตัวใหม่สวยไม่สวยนะครับรถ รถตู้รุ่นเก่า ก็เปรียบเทียบให้ดูนะครับนี่ ตัวนี้เนี่ยเครื่องยนต์มันจะอยู่ล่างครับเครื่องยนต์จะอยู่ใต้เบาะนะครับใต้เบาะคนขับรถตู้นะครับตัวนี้ก็เป็น ไฮเอสนะครับโตโยต้า หลายคนบอกว่าสวยไม่สวยบางคนก็เปรียบเทียบให้ดูนะครับ ว่า ถ้าเกิดอุบัติเหตุมันก็เป็นเคสอย่างนี้แหละครับเพราะว่า เครื่องยนต์มันอยู่ข้างใน แล้วก็ใครรับครับคนขับนะครับรับเต็มๆนะครับ ไปไปนั่งในเบาะภาพนะครับ
บ่คนตายบ่เอา
ตายบ้าบ่
บ่ย้านคือเก่า
แล้วก็ดูรถตู้ผมนะครับมันเป็นหัวยาวนะครับ หัวยาวยืดออกแล้วก็เครื่องยนต์มันอยู่หน้านะครับ คิดว่าน่าจะมีส่วนนะครับ
ไม่ไปชนเขาเขาก็มาชนเรา
นี่บางคนติว่าตัวนี้มันไม่สวยหน้ายาวหน้าตัดหน้าสั้น ตัวนี้น่าจะเอ่อลู่ลมได้ดีกว่าแล้วก็ ถ้าสุดวิสัยจริงๆนะครับก็อย่างน้อยก็มีเครื่องยนต์ เครื่องยนต์นะครับที่รับ ที่รับแรงกระแทกอยู่หน้าอยู่ ใช่หรือเปล่า เดี๋ยวดับเครื่องครับ ลืมเอากุญแจรีโมทมาครับ เดี๋ยวต้องไป คุยคดีกันอยู่ข้างบนครับ ว่าเอ่อคู่กรณีเขาจะเอายังไงครับ เราจะเรียกร้องค่าเสียหายได้ไหมหรือยังไงครับ เพราะว่าอย่าลืมนะครับยางรถพ่วงสองเซนก็ เอาเรื่องเหมือนกันนะครับ เขาท่านมาบอก นี่นะครับเรา ระวังให้ตายถ้าคนอื่นไม่ระวังหรือว่า คนอื่นเมา หรือว่า <laughs> อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ตลอดแหละครับ คุณเก่งแค่ไหนคุณขับเทพแค่ไหนถ้าคนอื่นไม่ระวัง มันก็จะมีเรื่องมีราวอยู่นี่แหละครับ อยู่บนนี่แหละ ก็เดี๋ยวคดีความว่าไงเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเนาะเผื่อ เอฟ ซี อยากรู้ดูไว้เป็นอุทาหรณ์ครับ บางทีเราก็ไปของเรานะครับ รถพ่วงนี่ก็บอกเลยครับว่า งานมันไม่ได้เยอะแล้วก็งานมันถูกครับถูกเพราะอะไรครับรถมันเยอะครับ รถพ่วงก็เหมือนรถดินครับวิ่งตัดราคากันครับ ตัดกันถูกครับไม่ใช่แข่งกันรวยครับแข่งกันจนทุกวันนี้ ไหนงานจะถูกไหนต้องเคลียร์นายนะครับ หลายอย่างครับ กว่าจะได้เงินวิ่งวิ่งไปโดนโกงเงินอีกครับ น่าเบื่อครับ คดีความของผมก็ ตอนนี้ก็ เอ่อเจ้าของที่ขายที่นี้นะครับ ขนาดเอ่อ ศาลสั่งให้จ่ายแล้วครับก็ไปขายที่ตรงที่เราไปถมนะครับ ขายที่แล้ว น่าเบื่อครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับคดีความว่าไง รอติดตามครับเดี๋ยวเล่าให้ฟังเนาะ ฝากติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยครับ สวัสดีครับ